ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปดุเดือดก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สองร้อยสี่สิบสอง กันเนาะก็เรียกได้ว่าในขณะนี้ณเวลานี้เนื้อเรื่องกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นและดุเดือดมากจนสามารถกล่าวได้เลยว่าไม่ควรจะพลาดแม้แต่ตอนเดียวความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ย asta กับโกสได้ร่วมมือกันโจมตีไป combo ใส่ dante เพื่อหวังปิดฉาก dante แต่ทว่าพอมาในตอนที่ สองร้อยสี่สิบสอง การโจมตีไป combo ดังกล่าวกลับไม่สามารถทำอะไร dante ได้เลย ถึงโกสจะมั่นใจว่าการโจมตีที่เป็นแอนตี้เวทมนต์ของ asta จะมีจำนวนที่มากมายขนาดนี้ยังไงยังไง dante ก็ไม่น่าจะหลบได้แน่ๆซึ่งมันก็จริงครับ dante เนี่ยมันไม่สามารถหลบได้หรือไม่หลบเองก็ไม่รู้แต่ dante ก็แก้การโจมตีไป combo นี้ได้แบบ easy มากๆคือ dante เนี่ยได้ทำการปลดปล่อยพลังปีศาจออกมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ความสามารถในการสร้างพื้นที่ที่บิดเบือนขึ้นมาแล้วก็หักเหการโจมตีที่เป็น combo ของ asta กับโกสทำให้ dante ไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยแม้แต่น้อยนิดทางด้าน asta ก็งงนะครับว่าทำไมการโจมตีถึงไม่โดน dante และในขณะที่ asta กำลังงงแดกอยู่นั้น dante เข้ามาเหยียบที่หัวไหล่ของ asta แบบขณะที่ asta ยังไม่รู้ตัวเลยเรียกได้ว่าไวจัดเลยนะครับ dante เนี่ยจากนั้น dante ก็บอกกับ asta ว่าเขามีอะไรบางอย่างจะพูดกับ asta ก็เลยได้ทำการเหยียบหัวไหล่ของ asta ตั้งแต่บนอากาศจนไปถึงบนพื้นดินเรียกได้ว่า asta ทิ้งดิ่งลงมาอีกรอบแล้วนะเมื่อตอนที่แล้วก็ทิ้งดิ่งตอนนี้ก็มาทิ้งดิ่งอีกเรียกได้ว่าหัวเนี่ยแม่งทิ่มได้ทุกตอนพอมาถึงบนพื้น dante แม่งก็เถียงกับ asta ไปไปมามาอารมณ์แบบต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นของตนเอง dante ก็มีความคิดที่ว่าเจตนาที่ชั่วร้ายมีเพียงแต่มนุษย์เท่านั้นที่มีสิ่งนี้ดังนั้นแล้วความชั่วร้ายจึงเป็นร่างที่แท้จริงของมนุษย์แต่ทางด้าน asta ก็มีความคิดที่เป็นของตนเองเหมือนกันเลยเถียงกลับไปว่าจิตใจที่แข็งแกร่งจะช่วยควบคุมความชั่วร้ายนั้นแล้วก็สามารถใช้มันในทางที่ถูกได้นี่แหละคือมนุษย์คือเถียงกันอยู่ประมาณนี้จน dante เนี่ยคิดว่าคุยกันไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นก็เลยฆ่า asta ทิ้งโดยเหยียบจน asta เลือดพุ่งกันเลยทีเดียวแต่ก็ด้วยความที่มีเวทมนต์ด้ายสีแดงแห่งโชคชะตาของ vanica อยู่ด้วยเหตุการณ์ที่ dante เหยียบ asta จนเลือดพุ่งก็เลยไม่เกิดขึ้นทำให้ asta มีชีวิตรอดมาได้พอ dante เห็นว่าคนที่ตนเองหมายปองเข้ามาขัดขวาง dante ก็เลยบอกกับ vanica ไปว่าตอนนี้กำลังซีเรียสอยู่นะแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยคือผู้หญิงของกระผมนะขอรับดังนั้นแล้วแม่สาวน้อยไม่ควรจะใช้พลังนี้กับคนอื่นนอกจากกับผมคนเดียวนะขอรับพอพูดจบด้วยความหึงหวงอันแรงกล้าของ dante เลยเปิดใช้งานพลังปีศาจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ใช้พลังเวทแรงโน้มถ่วงทำให้มานาที่อยู่ตรงบริเวณนั้นทั้งหมดหายไปในทันทีคือแม่งโคตรโหดเลยลบมานาตรงบริเวณนั้นทิ้งจึงส่งผลให้เทพแมวด้ายสีแดงแห่งโชคชะตาของ vanica เนี่ยหายไป และบับเบิลบีของเฮนรี่ก็หายไปด้วยเช่นกัน คือพลังเวทรอบๆนั้นหมดนะครับ หุ่นเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถประกอบรวมร่างกันได้ อารมณ์แบบว่าเกินคำว่าพลังโกงแล้วนะครับ dante และแบบนี้ใครจะไปสู้มันได้มั่งวะ ลบมานาตรงบริเวณนั้นทิ้งเลย เห็นแล้วเพลีย และความเวอร์ของ dante ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ dante ยังใช้ท่าเวทมนต์ Gravity Magic Demon King Atmospheric Pressure Breakdown หรือแปลเป็นภาษาไทยก็จะได้ท่าที่มีชื่อว่า เวทมนต์แรงโน้มถ่วง ราชาปีศาจแรงดันอากาศถล่มพื้นปฐพี คือท่านี้คือแม่งก็โคตรเวอร์อะครับ แบบว่าไปยกพื้นดินที่มีขนาดใหญ่มากๆขึ้นมา จากนั้นก็ใช้แรงดันอากาศรอบๆ ขัดเกลาพื้นดินนั้น จนพื้นดินกลายเป็นดาบ ซึ่งผมอยากถามว่าทำเพื่ออะไร dante เมายาคูเหรอ ยกพื้นดินขนาดใหญ่ขึ้นมา พอทำเสร็จเหลือดาบเล่มนิดเดียว คืออีหยังนี่ แล้วพอได้ดาบมา dante ก็พูดกับ asta ว่า ฉันไม่มีตัวเลือกให้หรอกนะไอเด็กนรก ฉันจะทำให้เด็กนรกอย่างแก เข้าใจความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริงของตัวแกเอง จากนั้น dante ก็เอาดาบเนี่ยพุ่งไปแทงโกสจนทะลุกลางลำตัว ถึงผมจะบอกว่าดาบมันเล็ก แต่พอเอาไปแทงคนแล้วมันก็ไม่ใช่อันเล็กๆนะครับ มันก็เลยทำให้โกสที่โดนแทงเข้าไป ถึงกับกระอักเลือดออกมา และดูจากสภาพดาบของ dante กับตัวโกสเนี่ยบอกได้เลยว่าอาการแบบนี้ไม่น่าจะรอด เพราะอาการมันหนักเกินกว่าตอนที่ zeno เอาดาบแทง yuno ซะอีกนะ แบบว่าดาบของ zeno มันอันเล็กนิดเดียว แต่ดาบของ dante นี่มันไม่ได้เล็กสำหรับคนนะครับ ผมว่าปงปอดม้ามเมิมตับไตไส้พุง พังชิบหายหมดแล้วมั้งโกสเนี่ย และเมื่อเห็นว่าเพื่อนสุดที่ love โดนทำร้ายจนเกือบตายแบบนี้ asta ก็เกิดอาการหัว ร้อนขึ้นมาในทันทีทำให้พลังของปีศาจที่อยู่ในร่างกายของ asta มันออกมาเพิ่มมากขึ้นจนทำให้ร่างกายของ asta ผิดแปลกไปจากครั้งก่อนๆที่เคยใช้ร่างปีศาจมาโดยตลอด คือแขนที่ถือดาบอยู่มันก็ดูลักษณะเหมือนกับของปีศาจจริงๆ แบบแขนเหมือนมันจะยาวกว่าความยาวจริงๆของแขนของ asta แถมยังเหมือนกับมีกรงเล็บของปีศาจอีกด้วย ส่วนขาก็ดูยาวเกินกว่าความยาวจริงๆของขาของ asta และก็เหมือนจะมีกรงเล็บของปีศาจอะไรไม่ต่างจากแขนเลย มีหางที่ยาวมาก ซึ่งที่ปลายหางดูแล้วลักษณะคล้ายๆกับกีบของดอกโคเวอร์ ก็ไม่รู้ว่าที่หางมันมีลักษณะแบบนี้ มันจะมีนัยยะอะไรสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับอาณาจักรโคเวอร์หรือไม่ พอมามองที่ส่วนหัวของ asta จะเห็นได้ว่าดวงตาของ asta เบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดปรากฏออกมา สงสัยว่าอาจจะตายแห้งก็เป็นได้ ใบหน้าก็โดนเคลือบไปโดยพลังของปีศาจแทบจะทั้งหมด ดาบผ่ามารที่ถืออยู่ก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นจนผิดปกติ คือยังไงยังไงก็ไม่น่าจะใช่ท่า Black Divider เพราะท่า Black Divider มันจะเอาแอนตี้เวทมนต์มาหุ้มที่ดาบทำให้ดาบใหญ่ขึ้น ส่วนดาบผ่ามาในตอนนี้เหมือนกับว่าดาบทั้งดาบมันมีขนาดใหญ่ขึ้น แถมมันยังมีน้ำลายหยดลงมาจากปากของ asta อีกนะ มันเลยเป็นอะไรที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนว่า asta ในตอนนี้แทบจะควบคุมตนเองไม่ได้แล้ว อารมณ์แบบว่าต้องการทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างให้สิ้นซาก ไม่อยากให้มีอะไรเหลืออยู่เลย และ asta ก็ได้ใช้ดาบผ่ามารที่ตนเองถืออยู่นั้นฟาดลงไปใส่ dante แต่ dante เนี่ยสามารถหลบได้ และพูดกับ asta ว่า โอ้โอ นั่นน่ะเหรอสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์น่ะไอเด็กนรกแม่น่าเสียดายจริงๆนะถ้าเกิดโดนดาบผ่ามาเล่มใหญ่ขนาดนั้นฟาดเข้าไปที่กระบาลนี่ผมบอกได้เลยว่าหัวร้าวแน่นอนนะ dante และในขณะที่ asta ที่ได้เห็นโกสโดนดาบของ dante แทงก็ดูเหมือนว่าจะมีภาพของบุคคลลึกลับปรากฏขึ้นมาในความทรงจำของ asta ด้วยนะครับซึ่งบุคคลในความทรงจำนั้นได้พูดออกมาว่าลูกชายสุดที่รักของฉันแบบนี้ก็คงจะไม่ต้องคิดกันไปให้มากความแล้วนะว่าใครคือพ่อกับแม่ของ asta มันจะต้องเป็นคนที่อยู่ในความทรงจำของ asta ในตอนนี้อย่างแน่นอนแต่รูปร่างลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างไรชาติตระกูลจะเป็นคนระดับไหนแล้วก็ต้องมาดูกันด้วยว่าใครจะเป็นคนที่ไล่ตามล่าฆ่าล้างโคตรครอบครัวของ asta ก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปจบตอนที่ สองร้อยสี่สิบสอง ให้กล่าวโดยสรุปของตอนนี้ก็คือ dante โชว์ความเทพของร่างปีศาจเอาไว้มากมายเลยทีเดียวและแต่ละท่าแม่งก็ขี้โกงชิบหายทั้งลบมานาตรงบริเวณนั้นทิ้งทั้งหมดสร้างดาบดินที่สามารถควบคุมจากระยะไกลได้แถมยังมีความสามารถที่หักเหบิดเบือนการโจมตีที่จะมาถึงตนเองได้อีกก็ไม่รู้นะครับว่าด้วยความสามารถในร่างปีศาจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ของ dante จะมีใครหรือสิ่งไหนหรือไม่ที่จะสามารถมาหยุด dante ได้แบบว่าไอ้พลังปีศาจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยมันยังไม่ใช่พลังปีศาจระดับสูงสุดที่ dante สามารถใช้ได้นะเพราะถ้าเกิดอิงตาม zeno zeno สามารถใช้พลังปีศาจได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาเป็น dante ที่มีความสามารถโคตรเทพแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะสามารถดันพลังปีศาจไปได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะเป็นไปได้คือ dante พอใช้ร่างปีศาจมันดูแตกต่างจาก zeno กับ asta ตรงที่ dante มันเหมือนจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างตรงหน้าอกปรากฏขึ้นมาตอนที่ dante ใช้ร่างปีศาจมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าไอ้สัญลักษณ์ดังกล่าวอันนี้เนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการใช้พลังปีศาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปแต่มันดูเป็นสัญลักษณ์ที่ดูมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนส่วนทางด้านหน่วยกระทิงดำเรียกได้ว่าในตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากเลยทีเดียวมานาทั้งหมดก็โดน dante ลบทิ้งทำให้แทบจะไม่สามารถช่วยอะไร asta ได้เลยเหมือนในตอนนี้คนในหน่วยกระทิงดำเป็นเพียงแค่คนที่รอความตายเท่านั้นและโกสนี่เป็นคนที่เข้าใกล้ความตายมากที่สุดเลยพอโดนดาบของ dante แทงเข้าไปเต็มๆดูอาการแล้วไม่น่าจะรอดต้องรอคนมาช่วยรักษาอย่างเดียวแต่พอมาดูสถานการณ์ภาพรวมทำให้เราเนี่ยได้ทราบว่าพวก Dark Triad ก่อความวุ่นวายในหลายๆที่พร้อมๆกันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากที่จะมีคนมาช่วยรักษาโกสส่วน asta ถึงแม้ว่าจะได้พลังใหม่ร่างใหม่มาแล้วก็ตามแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าไม่น่าจะสู้ dante ได้อยู่ดีมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเศร้านะที่มาเจอคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งมากมายมหาศาลขนาดนี้ตั้งแต่เริ่มซาก้าสงครามสี่อาณาจักรและที่น่าสงสารที่สุดในตอนนี้ณขณะนี้ก็คือ vanica นี่แหละครับที่ตกเป็นหวานใจของ dante ไปซะแล้วถึง dante มันจะคิดไปเองเออเองคนเดียวก็ตามในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด vanica ต้องเอาตัวเองเข้าแลกและไปอยู่กับ dante เพื่อให้พวกพ้องของตนเองมีชีวิตรอดกันต่อไป เพราะผมเชื่อว่ายังไงยังไง dante ก็น่าจะคิดฆ่าทุกคนที่อยู่ตรงบริเวณนั้นยกเว้นวาเนซ่าแน่ๆมันก็เลยเป็นอะไรที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมากทีเดียวที่วาเนซ่าจะทำแบบที่ผมได้อธิบายไปคือการไปอยู่กับ dante นั่นเองและที่ทีเด็ดที่สุดของในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องบุคคลลึกลับที่ปรากฏออกมาในความทรงจำของ asta นี่แหละว่าเป็นใครอะไรยังไงมาจากไหนมาอยู่ในความทรงจำของ asta ได้อย่างไรแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นพ่อของ asta แน่ๆก็ต้องมารอดูกันว่าจะเฉลยออกมาตอนไหนสำหรับเรื่องครอบครัวของ asta ที่ปรากฏออกมาในตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังดุเดือดเลยนะก็ไม่รู้ว่าในตอนต่อไปจะเป็นการตัดสินเลยหรือไม่ว่าหน่วยกระทิงดำจะแพ้หรือว่าจะชนะแต่ผมว่าแพ้นะเพราะรู้จักอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ต้องมารอดูและก็เอาใจช่วยกันว่าในตอนต่อไปพวก asta จะมีชีวิตรอดกันต่อไปได้หรือไม่และถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็ขอเข้าไปทางแฟนเพจพร้อมกับส่งรูปโปรไฟล์ใน YouTube เพื่อที่จะได้ระบุตัวถูกนะครับว่าใครขออะไรมาด้วยเนาะและถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย